เราจะมาติดตาม พระเกจิอาจารย์อัปเดตข่าวสารกันหน่อย นะพระเกจิอาจารย์ที่มี วัตถุมงคลแล้วก็น่าจะขออนุญาตจัดสร้างน่าลงทุนอันนี้ต้องบอกว่าน่าลงทุนนะครับสำหรับนักสร้าง6เกจิที่ผมจะชี้เป้าให้ท่านเนี่ยผมว่ายังไม่ช้ำมาก นะยังไม่ช้ำมาก นะแต่บางองค์เนี่ยอาจจะมีวัตถุมงคลออกมาเยอะเหมือนกันแต่ว่า ในจำนวนที่เยอะเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ช้ำ นะผมจะชี้เป้า6องค์เนี่ยนักสร้างแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้ง6องค์เนี่ยผมว่า คณะกรรมการหรือวัดเขายังเปิดโอกาสนะให้ไปขออนุญาตจัดสร้างได้แต่มีหลายองค์เหมือนกันว่าผมอยากจะชี้เป้าแต่ว่าวัดเขาไม่เปิดโอกาสให้คนไปขออนุญาตจัดสร้างนะ นั้นก็ต้องว่ากันไปนะครับอย่าง3รูปเนี้ยน่าสร้างแต่ว่า วัดเขาไม่เปิดนะครับวัดเขาไม่ได้เปิดให้ขออนุญาตจัดสร้างนะครับนะพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี สมุทรสงครามอันเนี้ยนะน่าสร้าง นะโดยเฉพาะนะ รูปแบบในเรื่องของเหรียญตัวท่านหรืออะไรแบบเนี้ยรูปเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยน่าแต่ว่าวัดเขาไม่ได้เปิดนะหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ8 ริ้วอันเนี้ยนะตัวท่านเองเนี่ยนะน่าสนใจถ้าใครนะนักสร้างแต่ว่าวัดท่านไม่เปิดนะแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือนะพระเกจิกระแสมาแรงนะพระอาจารย์แจ้ นะวัดน้อมประชาสรรค์อันนี้ก็น่าสนใจในการขออนุญาตจัดสร้างแต่วัดเขาไม่ได้เปิดอันนี้3รูปนี้ เราก็นะไม่ได้บอกนะให้ไปขออนุญาตจัดสร้างเพราะว่าวัดเขาไม่ได้เปิดเอาว่า6เกจินี้น่าสนใจถ้านักสร้างไปติดต่อนะเขาสามารถจะเปิดให้นะอนุญาตจัดสร้างได้แต่ต้องไปดูนะกติกาหรือว่านะ สิ่งที่เขาเป็นข้อตกลงกันนะครับนะองค์แรกนะที่ผมจะพูดถึงก็คือหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาจริงๆหลวงพ่อทองมีวัตถุมงคลที่ผ่านมาออกมาเยอะนะ ออกมาเยอะแต่ว่า ถ้าพิมพ์สวยๆโดนๆแล้วทำประชาสัมพันธ์ดีๆนะหลวงพ่อทองยังไปได้อยู่ นะยังไปได้อยู่นะยังแหวกกระแสขึ้นมาได้นะเป็นศิษย์สายของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมานะถ้าดูจากฐานหลวงพ่อคูณนะ ดูจากฐานหลวงพ่อคูณถ้าเอาฐานหลวงพ่อคูณมาจับฐานหลวงพ่อทองเนี่ย นะยังกว้างมากๆเลย แล้วจริงๆฐานหลวงพ่อคูณในจังหวัดนครราชสีมาเป็นฐานใหญ่นะ เป็นฐานใหญ่สามารถจะทำโครงการใหญ่ได้เลยถ้ามีการทำพิมพ์สวยๆประชาสัมพันธ์ดีๆนะสำหรับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาน่าจับตามองแล้วท่านมีความรู้ความสามารถเก่งด้านอักขระยันต์นะการจารซึ่งทำให้นะของต่างๆมูลค่าเพิ่มได้นะคือการจารอักขระทำให้ของนั้นเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้อีกสำหรับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ถ้านัก สะสมหรือผู้สร้าง นะอยากจะไปขออนุญาตจัดสร้างนะครับน่าสนใจทีเดียว องค์ต่อมาองค์ที่สองนะครับน่าสนใจนะหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง หลวงพ่อรวยถึงจะมีออกมาหลายรุ่นแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า ถ้าทำดีๆมีประชาสัมพันธ์ดีๆแล้วก็ พิมพ์สวย นะ ผมว่ายังพอไปได้สำหรับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองแล้วช่วงหลังเนี่ย ช่วงหลังหลวงพ่อรวยท่านเมตตาออกงานเสกบ่อยฮะ ทำให้นะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากยิ่งขึ้นสำหรับหลวงพ่อรวยวัดมาบตาพุธจังหวัดระยองแล้วท่าน ก็มีเมตตา นะมีเมตตาสูงทีเดียว นะทำให้เหมือนกับการกระจายบารมีของท่านให้คนได้รู้จักกันมากขึ้น นั้นหลวงพ่อรวยน่าจับตามองว่าถ้ามีวัตถุมงคลที่สร้างแล้วพิมพ์สวยประชาสัมพันธ์ดีๆนะครับอาจจะไปได้นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่สองส่วนองค์ที่สามนะครับหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลวัดป่าใต้พัฒนารามสระแก้ว ที่ผ่านมาหลวงปู่บุตรดาก็มีวัตถุมงคลออกมาหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน แต่ว่าด้วยการออกมาหลายรุ่นของท่านทำให้ฐานการรู้จัก นะมีมากยิ่งขึ้น แล้วล่าสุดนะท่านได้รับพระราชทานธรรมนศักดิ์นะเป็นชั้นราชด้วยนะครับความเป็นพระอาวุโสของท่านเนี่ยอายุมากถึง112แล้วนะตอนนี้ ทำให้นักสะสมเนี่ย ให้ความสนใจลูกศิษย์ลูกหาให้ความสนใจนะพระที่มีอาวุโส แบบหลวงปู่บุตรดาปัญญาทโล นั้นเนี่ยถ้าหลวงปู่บุตรดามีการขออนุญาตจัดสร้างและพิมพ์สวย ประชาสัมพันธ์ให้ถึงผมว่าพอไปได้สำหรับองค์นี้นะครับนะองค์ที่สาม มาองค์ที่สี่ที่ผมกับพูดถึงเนี่ยอันนี้นะอันนี้น่าจะผ่องหน่อย นะผ่องหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาวัตถุมงคลของท่าน ยังเปิด ไม่กว้างมากนักนะท่านเพิ่งมาเปิดกว้างเอาปีนี้ นะเปิดให้อนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลกันได้นะครับหลวงปู่สุพจน์หรือหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะอยู่นครสวรรค์อันนี้ถือว่าเป็นสายเหนียวนะครับนะท่านมีชื่อด้านนี้ มีชื่อด้านสายเหนียวมานานนะครับนะหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมล่าสุดเนี่ยท่านจะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ภายในวัดก็เลยเปิดให้ผู้สร้างไปขออนุญาตจัดสร้าง นะตอนนี้มีผู้สร้างไปขออนุญาตจัดสร้างหลายทีมแล้วแต่ว่ายังเปิดออกมาเนี่ยงานยังเปิดออกมาไม่กี่รุ่น นะถ้ามีประชาสัมพันธ์ดีๆแล้วเข้าไปนะแล้วก็เน้นนะเรื่องการประชาสัมพันธ์กันให้ทั่วถึงเนี่ยผมว่าน่าจับตามองสำหรับหลวง พ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม นะอันนี้น่าสนใจแล้วก็ยังไม่ช้ำ นะยังไม่ช้ำนะครับ นะแต่ว่าด้วยการออกตัว ถ้าจะเป็นบอกว่าเป็นช่วงแรกๆก็ได้นะครับนั้นเนี่ยช่วงแรกเนี่ยการออกตัวถ้าได้ก็คือได้นะแต่ว่านะถ้ามีกระแสเนี่ยระยะกลางผมว่านะระยะกลางคนที่ ไปดูกระแสเขาไว้แล้วก็มาระยะกลางผมว่าหลวงพ่อสุพจน์ยังมีโอกาสอยู่นะครับอันนี้นะน่าจะเป็นเกจิที่สดใสอีกองค์หนึ่ง มาองค์ที่5นะครับองค์ที่5เนี่ยหลวงตาขึมฮะ หลวงตาขึมวัดบ้านผักขะศรีสะเกษตาขึมเนี่ยผมว่าดีวันดีคืนนะ แต่ด้วยว่าในพื้นที่ของศรีสะเกษเองเนี่ย นะเป็นพื้นที่ที่มีนะมีผู้สนใจวัตถุมงคลเยอะแต่กำลังซื้อเนี่ย นะกำลังซื้อยังสู้ตรงอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้ามีนะชาวต่างประเทศหรือมีใครที่ นะเข้าไปกันเยอะๆเนี่ยนะหลวงตาขึมน่าจับตามอง เพราะว่าเป็นเกจิที่ครบเครื่องอะนะถ้าบอกว่าบูบุญได้เลยเนี่ยนะหลวงตาขึมนี่โดดเด่น นะโดดเด่นมากๆแต่ว่าโครงการใหญ่ๆของหลวงตาขึมยังไม่มี นะยังไม่มีนะครับแล้วการขออนุญาตจัดสร้างผมไม่รู้ในระบบนะครับท่านลองไปดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามีคนที่สามารถจะไปขออนุญาตจัดสร้างได้น่าจับตามองอีกรูปสำหรับหลวงตาขึมวัดผักขะศรีสะเกษฮะ ถ้าทางใต้ตอนนี้นะครับรูปที่6ฮะ ถ้าทางใต้ตอนนี้แต่ผมไม่รู้ว่าการขออนุญาตจัดสร้างจะง่ายหรือเปล่าแต่ว่าถ้ามีการไปขออนุญาตจัดสร้างได้หลวงปู่แพ้วสำนักสงฆ์บ้านสายหลวงพัทลุงน่าสนใจอีกรูปหนึ่ง พอพูดถึงกระแสในออนไลน์หลวงปู่แพ้วก็ไม่ธรรมดานะเป็นที่รู้จักของผู้คนค่อนข้างมากแล้วโดยเฉพาะนะนักสะสมชาวต่างประเทศด้วย ผมมาสรุปนะพระเกจิอาจารย์ที่ นักสร้าง ยังน่าจะลงทุนนะครับยังน่าจะลงทุนขออนุญาตจัดสร้างนะผมชี้เป้าไว้6เกจิอาจารย์นี้แต่สำหรับรูปอื่นๆเนี่ยนะรูปอื่นๆไม่ใช่ไม่นะไม่ใช่ว่าไม่น่าลงทุนนะ มีหลายองค์น่าลงทุนแต่ว่าวัดเขาไม่นะเขาไม่ได้เปิดนะเขาไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปไปขออนุญาตจัดสร้างนะ ยังมีอีกหลายรูปนะมีอีกหลายรูป นั้นการที่บอกว่า เกจิองค์ไหนน่าสร้างหรือน่าลงทุนหรือมีกระแสหรือไม่อย่างไรเนี่ยมันต้องร่วมด้วยช่วยกันนะผมว่า ลำพัง ที่ทำมาเนี่ยนะหลายทีมทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ จะเกาะกระแส ไม่ได้เป็นคนสร้างกระแสนะจะเป็นคนเกาะกระแสซะมากกว่านะผู้สร้างเองอะนะผู้สร้างเองหรือทีมหลายๆทีมจะเป็นการเกาะกระแสซะมากกว่าการสร้างกระแส นะเราต้องเปลี่ยน นะพอมาในยุคนี้เนี่ยผู้สร้างเองต้องเปลี่ยนจาก นะเปลี่ยนจากเกาะกระแสไปสร้างกระแสเองฮะ นั่นสร้างกระแสเองยังไงครับก็ต้องมีการลงทุน นะมีการทำประชาสัมพันธ์มีอะไรต่อมีอะไรเพื่อสร้างกระแสเอง ทำไมจะต้องทำอย่างนั้นสมัยเมื่อก่อนไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสเองนะครับ เพราะว่าเราใช้วิธีว่าพระองค์ไหนดัง เป็นที่รู้จักก็ไปขออนุญาตจัดสร้าง นะแล้วเสียงตอบรับก็กลับเข้ามาดีนั้นเนี่ยไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าตามน้ำ นะตามน้ำ นะครับคือ ถ้าบอกว่า นะตามภาษาโบราณเขาบอกน้ำขึ้นน่ะให้รีบตักอ่ะ นะน้ำขึ้นน่ะนะให้รีบตัก นะครับก็ตักตวงกันได้แต่ว่าพอมายุคปัจจุบันเนี่ยนะพระลักษณะแบบนี้เนี่ยเริ่มน้อยลงนะฮะ ลักษณะที่มีกระแสอยู่แล้วเนี่ย เริ่มน้อยลง นั้นใครที่จะไปเกาะกระแส ลำบาก นะจะไปเกาะกระแสลำบากนั้นเมื่อเกาะกระแสไม่ได้ทำยังไงอะฮะก็ต้องทำกระแสกันเองฮะ ต้องทำกระแสกันเองการทำกระแสกันเองยังไงพระเนี่ยบางองค์บางรูปเนี่ย ท่านมีชื่อเสียงอยู่ในพื้นที่มีความเก่งในหลายๆด้านการสร้างกระแสเองก็คือการไปเอาข้อมูลต่างๆเอาเรื่องราวของท่านมาลงในออนไลน์หรือมาประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จัก นั่นก็คือการทำหน้าที่ในการ บอกกล่าวแล้วทำให้คนรู้จัก ในตัวท่านมากขึ้นไม่ใช่ว่าคนอื่นทำ จนเป็นที่รู้จักแล้วเราค่อยไปตักตวง นะสมัยเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้นก็คือทำจนคนรู้จักแล้วก็จะเข้าไปตักตวงก็พอดังปุ๊บก็เข้าไปขอกันนะไปขออนุญาตจัดสร้างกัน นะในต่อไปนี้เนี่ยนะครับนะเหตุการณ์มันเปลี่ยนแล้วสถานการณ์เปลี่ยนแล้ว ท่านอาจจะต้องใช้ นะใช้ความสามารถของท่านเองเพื่อจะ สร้าง เกจิให้เป็นที่รู้จัก แล้วผมคิดว่านะมันเป็นความภาคภูมิใจของท่านแน่นอนสมมุติน่ะ ผมเป็นสื่อเองผมยังมีความภูมิใจเลยถ้าผมประชาสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยวัดนั้นขายของได้นะวัดนี้ขายของได้เกจิองค์นั้นเป็นที่รู้จักผมยังภูมิใจเลย ขนาดผมภูมิใจท่านก็ต้องภูมิใจถ้าท่านเกิดไปวัดในป่าในเขาเนี่ย แล้วนำเอาพระเกจิในป่าในเขาที่เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่เอามาให้คนในวงกว้างได้รู้จักกันมากขึ้นโดยฝีมือของท่านเองเนี่ย ผมบอกท่านจะต้องภาคภูมิใจแน่นอน นะแต่การทำอย่างนั้นเนี่ยนะผมบอกเลยว่าการตอบรับเรื่องวัตถุมงคลหรือเรื่องอะไรมันใช้เวลา มันจะไม่ได้เลยอ่ะ คือท่านสร้างรุ่นแรกมาเนี่ยนะรุ่นแรกมาเนี่ยท่านอาจจะ นะท่านอาจจะยังขายไม่ค่อยได้คนไม่เป็นที่รู้จัก แต่พอเป็นรุ่น2รุ่น3รุ่น4รุ่น5นะตรงนั้นเนี่ยพอเป็นที่รู้จักแล้วนะท่านอาจจะ อยู่ได้แล้วช่วยวัดวารามต่างๆตรงนั้นได้อันนี้เป็นการสร้างเองฮะนะสร้างกระแสเองนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของท่านจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการทำนะครับ นะคนสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับพี่แดงวันนี้ฟังที่นครนะครับนะพันเอกสุภาพสวัสดีครับ นะอาจารย์ขออนุญาตสอบถามครับอาจารย์ของขุนแผนรุ่นอะไรครับ นะพระในป่าในเขาท่านไม่มาหรอกเสียเวลาปฏิบัติฮะ นะคุณอู นะสวัสดีครับบก.อนุชานะครับ <laughs> เสียเวลาปฏิบัติเหรอ นะผมบอกนะจริงๆท่าน นะก็เวลาพูดอะพูดได้นะครับคือมันไม่ถึงกันในป่าในเขามาก นะมันไม่ถึงกันในป่าในเขามากนะนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆอะเอาเข้าจริงๆเนี่ยนะพระที่ท่านอยู่เนี่ยท่านก็ไม่ได้อยู่ในป่าในเขานะ ในป่าในเขามากไปมันก็ไม่ไหวนะผมก็เชื่อว่าไม่มีใครไปสร้างหรอกถ้าอยู่ในป่าในเขามากไปมันไม่ถึงกับในป่าในเขานะท่านบอกในป่าในเขาเนี่ยพระในป่าในเขาท่านไม่มาหรอกคือท่านไม่มาเนี่ยไม่ใช่ท่านไม่มาไอ้คนที่จะไปทำก็ไม่ไป จริงๆเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าในป่าในเขาอะนะ จริงๆเนี่ยพระเนี่ยนะไม่ใช่ในป่าในเขานะในหมู่บ้านนี่แหละในหมู่บ้านในจังหวัดต่างๆเนี่ย ที่ท่านพอจะมีชื่อเสียงอยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยแล้วท่านกำลังพัฒนาวัดแต่ว่าไม่มีใครไปช่วยท่านในการลงทุนไม่มีใครช่วยท่านในการเพราะบางองค์เนี่ยถ้าไปดูประวัติเนี่ยนะบางองค์เป็นพระสายปฏิบัติเป็นพระนะเป็นพระป่าเป็นพระที่มีวิชามีอะไรนะที่อยู่ในตามจังหวัดต่างๆเนี่ยมีอยู่นะ แล้วท่านก็มีชื่อเสียงอยู่แต่ว่า นะคนยังไม่กล้าไปขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลเพราะว่ากลัวบางทีก็ยังกลัวขายไม่ได้อยู่เพราะว่าการจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะครับมันเป็นการลงทุนที่ผมบอกนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการลงทุนที่ต้องฟักเงินตัวเองไปก่อนนะ แล้วในยุคปัจจุบันก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าการไปขออนุญาตจัดสร้างเนี่ย มันต้องเป็นการลงทุนก่อนนะ นะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะมีนะที่ใช้นะพระดังๆแล้วก็จับเสือมือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ นะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องลงทุนก่อนอย่างสมัยเมื่อก่อนเอาจริงๆเนี่ยย้อนไปจริงๆการสร้างวัตถุมงคลนะ วัดเขาไม่รู้จะสร้างยังไงแต่จะมีนะผมได้ไปคุยกับโรงงานหลายโรงงานนะสมัยเมื่อก่อนรุ่นปู่ย่าตายายเขาที่เปิดโรงงานเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปติดต่อกับทางวัดเองนะ สมัยเมื่อก่อนเขาไปติดต่อกับทางวัดเขาลงทุนให้หมด นะลงทุนให้หมดไปนะครับแล้วถ้าวัดจำหน่ายได้แล้วกฐินผ้าป่าได้แล้วค่อยเอามาชำระมันเหมือนกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลยแต่วัดเหมือนกับวัดเป็นหนี้ นะเหมือนกับวัดเป็นหนี้แต่เขาลงทุนให้ก่อนแต่ว่าถ้าเป็นโรงงานทำเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงเขาก็ลงทุนได้นะสมัยเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นนะ หรืออาจจะมีเจ้าภาพนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปก็จะมีเจ้าภาพคือเจ้าภาพรู้จักกับโรงงานก็เลยติดต่อโรงงานว่าให้ทำพระแล้วเขาจะจ่ายเงินแล้วก็จะไปถวายให้ท่านแจก พระสายปฏิบัติสมัยเมื่อก่อนก็เป็นอย่างนั้นทั้งนั้น นะส่วนโรงงานบางโรงงานงานหมดก็ไปติดต่อวัดเอง ไปติดต่อบอกว่าเดี๋ยววัดเดี๋ยวจะทำงานถวายให้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้ววัดก็โอเคนะแล้วบอกว่าส่วนค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ยถ้าเกิดวัดมีกฐินผ้าป่าแล้วจะมานะชำระให้ก็ได้หรือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเหมือนกับว่าช่วยเหลือกันไอ้นั่นก็คือการทำวัตถุมงคล นะสมัยก่อนแต่สมัยปัจจุบันเนี่ย นะก็จะ มีผู้สร้างเนี่ยไปขออนุญาตจัดสร้าง ส่วนถ้า พระไม่ดังนะพระไม่ดังเนี่ยนะครับคือท่านยังไม่มีชื่อเสียงอะไรเนี่ยนะครับการไปขออนุญาตจัดสร้างท่านอาจจะให้จัดสร้างแล้วก็มีข้อตกลงกัน ข้อตกลงยังไงครับก็คือนะอาจจะนะรายได้นะอาจจะถวายตามที่นะรายได้เข้ามาแล้วก็จำนวนวัตถุมงคลจำนวนหนึ่งก็ถวายวัดไว้ นะหรือมีข้อตกลงกันอีกว่านะวัดจำหน่ายวัตถุมงคลนะ จำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ถวายวัดแล้วก็จำนวนที่นะส่วนต่างก็นะเป็นค่าใช้จ่ายก็จะมาเก็บกับวัดนะก็จะเป็นข้อตกลงกันอะไรกันแบบนี้นะท่านจะเห็นนะครับว่าถ้าเป็นวัด ที่มีกระแสอยู่แล้วเนี่ยการเปิดจำหน่ายที่วัดยังไงก็ได้เงิน นะผู้สร้างก็ได้เงินกลับ แต่ว่ามันมีอยู่ในลักษณะที่ขาด หมายถึงว่าถวายวัดให้วัดเขาจำหน่ายส่วนที่เหลือนะครับที่จำหน่ายได้เนี่ยทางผู้สร้างเขามีทีมจำหน่ายอยู่เขามีทีมมีร้านมีอะไรจำหน่ายอยู่เขาก็เอาไปจำหน่ายไอ้นี่ก็คือว่า เป็นข้อตกลง